ครับกลับมาในช่วงคุยให้เคลียร์นะท่านผู้ชมเมื่อสักครู่ผมคุยกับคุณหมอหลังไมค์ไปสักพักหนึ่งนะเรื่องของโรคภัยที่เราจะคุยกับในวันนี้เรื่องของโรคซิฟิลิสนะครับแต่ว่านึกว่าจะเป็นปัญหาเล็กแต่ปัจจุบันนี้ต้องมาเพ่งเล็งและพูดคุยแล้วครับว่าคุณพ่อคุณแม่ที่จะสร้างครอบครัวกันหรือแม้แต่ท่านชายท่านหญิงที่ใช้ชีวิตประจำวันนี้เรื่องซิฟิลิสเป็นเรื่องใหญ่นะครับในวันนี้เราได้รับเกียรติจากนายแพทย์ทรงเกียรติอุดมพรวัฒนะครับกุมารแพทย์โรคติดเชื้อนายแพทย์ชำนาญการพิเศษกลุ่มงานกุมารเวชกรรมนะครับโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกอยู่กับเราในรายการให้เกียรติกับเราในวันนี้ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยคุยกันในช่วงของคุยให้เคลียร์เกี่ยวกับเรื่องของซิฟิลิสเนาะที่ว่าซิฟิลิสเนี่ยมันกลับมาระบาดอีกครั้งในประเทศไทยนะฮะแต่คราวนี้เองเนี่ยโจทย์หนึ่งที่ได้รับมาในวันนี้น่าตกใจเหลือเกินนะครับว่าพบซิฟิลิสเนี่ยพบบ่อยในเด็กทารกมาได้อย่างไร
ครับ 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 จริงๆโรคซิฟิลิสเนาะ เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
ครับ
คือเป็นเชื้อตัวหนึ่งนะ เป็นเชื้อโรคเลยนะครับ จริงๆไม่เฉพาะเด็กอย่างเดียว
ครับ
การที่เด็กเล็กจะเป็นได้ แสดงว่าต้องมาจากแม่
ครับ
แสดงว่ามาจากแม่ได้ก็ต้องมาจากคุณพ่อ
พ่อ
ใช่เพราะนั้นก็คือเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งทุกช่วงอายุ
อืม อืมอืมอืมครับผมคือ
ครับ
อืม
ซิฟิลิสเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แต่รักษาหายได้
ครับ
จะแตกต่างจาก เอช ไอ วี ขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับคืออันนี้ยังรักษากระบวนการการรักษาตามปกติแล้วเป็นอย่างไรเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับ คืออย่างนี้นะครับ ถ้าหญิงตั้งครรภ์นะครับ ที่เขาตั้งครรภ์ในประเทศเรานะครับมีจะต้องตรวจคัดกรองเนี่ยสามโรค
ครับ
อืม
เนาะ ก็คือมี เอช ไอ วี มีโรคซิฟิลิส และตับอักเสบ บี เพราะฉะนั้นถ้าฝากครรภ์ยิ่งเร็วเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งวินิจฉัยการติดเชื้อได้เร็วเท่านั้น
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามันจะชื่อแลบเนาะ ก็คือตรวจหาซิฟิลิสเลยเพราะฉะนั้นถ้าหญิงตั้งครรภ์เขาบวกมาปุ๊บ
ครับครับ
เข้าสู่กระบวนการรักษา แม่ก็จะได้ยาฉีดเข้ากล้ามเนื้อ
อืม
ครับ
ครับ สัปดาห์ละครั้ง เป็นเวลาสามเข็ม
ครับ ครับ
สมมติมาวันนี้บวกเลย ฉีดวันนั้นเลยนะครับ ก็คือแล้วก็นัดไปอีกสามสัปดาห์
ครับ
เสร็จปุ๊บโอกาสถ้าเขาเอ่อได้รับยาครบ โอกาสที่จะติดสู่ลูกก็จะน้อยลง
อืมครับ
ซึ่งก็จะมีกระบวนการว่าพอหลังใกล้ๆคลอดนะครับ ก็ต้องตรวจเลือดอีกรอบหนึ่ง มันจะมีตัวเลขเนาะว่าถ้าสมมติเอ่อเขาตรวจครั้งแรกนะ มันเกินเช่นได้หกสิบสี่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
ครับ
ถึงถือว่าสูงมาก คือคนปกติเนี่ยต้องควรศูนย์ อย่างพวกเราไปตรวจเนี่ยไม่ได้ติดซิฟิลิส
ครับ
อืมอืม
นะครับ ถ้า ถ้าตรวจเสร็จแล้วเนี่ยถ้ามันเกินเลยนะครับ เกินเลขสอง อันนี้หญิงตั้งครรภ์ต้องได้รับยา
อืมอืมอืม
อันนี้ผมอยากจะแยกให้ชัดเนี้ยคุณหมอ
ครับ
ผู้ชมทางบ้านจะได้เริ่มทำตัวถูกเพราะคุยกันหลังไมค์เมื่อสักครู่เนี่ยเริ่มตระหนักได้แล้วว่าเป็นปัญหาใหญ่พอสมควรเพราะว่าพฤติกรรมเขาเรียกการมีเพศสัมพันธ์
ครับ
หรือช่วงอายุที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้เนี่ยเริ่มไม่แน่นอน
ครับ
ถ้าเป็นคนธรรมดาก่อน
ครับ
ยังไม่คิดจะมีครอบครัวเป็นท่านชายท่านหญิงที่มีพฤติกรรมที่อยู่ในสังคมปัจจุบัน
ครับ ครับ
หากจะรู้ตัวเองว่าเป็นซิฟิลิสต้องทำยังไง
ครับ อันที่หนึ่งนะครับ เริ่มตั้งแต่พฤติกรรมตัวเราเลย
อืมอืม
ก็คือเป็นคนที่อาจจะ พูดง่ายๆเนาะก็คือมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ใช่คนเดียว
ครับ
ครับ
มีหลายคู่
ครับ
อันนั้นคือเสี่ยงข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือว่าไม่สวมถุงยางอนามัย
ครับ อืม
เพราะว่าพวกนี้มันติดจากสารคัดหลั่ง
ครับ
ครับ
อา
นะอันที่สามเขาอาจจะมีหรือไม่มีอาการก็ได้ถ้ามีอาการเนี่ยเรารู้เลยก็คือมันก็จะมีระยะที่หนึ่ง สอง สาม
ครับ
ครับ
ระยะแรกเขาก็จะมีเป็นแผลที่อวัยวะเพศเขา
อา
อืม ๆ
นะเป็นแผลแบบริมอ่อนเขาเรียกแผลริมแข็ง
ครับ
นะครับเป็นแบบแผลที่
ครับๆทั้งหญิงและชาย
ทั้งหญิงและชายถ้าหลังจากนั้นถ้าไม่ได้รับการรักษาเขาอาจจะหายไปแล้วมันก็จะไปซ่อนอยู่ในร่างกาย
อืมๆ
สักพักหนึ่งเราเรียกระยะที่สองพวกนี้ก็จะแบบผมร่วงนะครับมีตุ่มตามตัวถ้าเราเคยดูละครช่องสามนะครับเรื่องลำยอง
เออ ครับ ๆลำยองใช่ไหม
ใช่
อืม
ครับ?
ครับนั่นเขาเป็นซิฟิลิสนะครับก็คือมีตุ่มตามตัว
อืมๆ
ครับ
มีปวดข้อมีผื่นแพ้
ครับ
ครับ
เพราะนั้นนี่คนทั่วไป
ครับ
ครับๆ
นะครับซึ่งแต่อีกบางส่วนเขาติดเชื้อก็จริงนะครับแต่ว่าเขาไม่มีอาการ
อืม
ซึ่งทำให้เอ๊ะทำไมหญิงตั้งครรภ์ถึงเราต้องตรวจ
อืมครับผม
เขา infect อยู่นิ่ง
เขาเขาติดเชื้อใช่เขาอาจจะได้รับเชื้อไปแต่อาจจะน้อยแต่ว่าไอ้เชื้อตัวนี้มันไม่เชื้อไม่ไม่เหมือนเชื้อตัวอื่น
ๆ
ครับ
ครับ
คือถ้าเป็นโควิดไข้หวัดใหญ่หายหายเลย
ครับ
อา
แต่ตัวนี้บางทีมันไปซ่อนอยู่
อืมๆ
พอไปซ่อนอยู่ไม่ได้รับการรักษามาตรวจอีกทีนึงเช่นไอ้ตัวค่าเลือดเขาอาจจะตอนแรกสี่เนาะพอทิ้งไปนานๆไม่ได้รับการรักษาจะขึ้นเป็นสองร้อย
โด
อืม
ห้าร้อย
โดดเลย
โดดเลยครับเพราะนั้น
ครับอ้าวแล้วแบบนี้ถ้าเกิดสมมุติว่า อย่างที่คุณหมอบอกไว้เนาะว่า เจ้าซิฟิลิสเนี่ยบางทีมันซ่อนอยู่ในตัวเราไม่ได้แสดงอาการอะไรเลยเนี่ย
ครับ
ไม่ ไม่เหมือนการติดโรคอื่น
ใช่ครับ
ๆ เนาะพอติดปั๊บแสดงอาการเลย
ครับ
แต่นี่ซ่อนไว้
ครับ
พอซ่อนไว้ พอเริ่มระยะที่มีตุ่ม มีอะไรแบบเนี้ยครับ ไปดูตอนนั้นคือเขาสังเกตว่าตัวเองเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไป เลยไปหาหมอเพื่อตรวจแบบนี้ยังรักษาทันไหม?
ครับ ครับ ทันครับ
อืม
นะก็ยังรักษาทันถ้าเป็นหญิงตั้งครรภ์เนาะ
ครับ
ก็ก็จะหรือว่าคนทั่วไปก็ได้ก็จะไปฉีดยาเข้ากล้ามเนื้อ
ครับๆๆ
ครับ
อาจจะหนึ่งถึงสาม
ครับ
เข็มแต่ถ้าเป็นรุนแรงมากเช่นขึ้นสมองได้
อืม
อุ๊ย
ถ้ารุนแรงสุดนะครับอันนี้
อันนี้ อันนี้ถึงกับเสียชีวิตไหมครับ?
ก็ในเด็กมีเสียชีวิตได้แต่ใน
ใน
ครับ
ส่วนผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะน้อยครับ
แต่แต่จะน้อย
อาครับ
เปอร์เซ็นต์น้อยลง
ครับผม
ครับผม อะ คราวนี้เองเนี่ยเขาบอกว่าการพบในเด็กทารกเนี่ย
อา
ก็มี สโกป อีกว่าเป็นทารกในเขตเมือง
ครับ
อา ทำไมครับ?
สาเหตุจริงๆพบได้ทั้งประเทศแหละเนาะแต่
ครับ
อืม
ว่าในเขตเมืองอาจจะเกิดจากสาเหตุหนึ่งมีจากพฤติกรรมเนาะอาจจะแบบมีเอาง่ายๆเนาะไป inbox เฟซบุ๊กกันแล้วก็ไปเจอกัน
ครับ อา
มีนัดแนะกันเยอะมี
มีนัดแนะกันเยอะ
ครับ
ปฏิสัมพันธ์กันเยอะ
ใช่ทำให้เราก็ไม่สวมถุงยาง
ครับ
พอติดก็ก็ติดกัน
ครับ อืม
นักเรียนด้วยผู้ใหญ่ด้วยครับ
ครับ
ถ้าอย่างงั้นแสดงว่าพฤติกรรมที่คุณหมอกำลังสื่อสารคือ หนึ่ง ในชุมชนเมืองคนเยอะ
ใช่ครับ
สอง มีปฏิสัมพันธ์กันเยอะ
ครับ
สาม ปฏิสัมพันธ์มากกว่า หนึ่ง คนเยอะ
อ่าใช่แล้วไม่สำคัญก็คือไม่ได้สวมถุงยาง
ใช่ไหมครับ?
อา
อา
ครับ
ครับก็เลยทำให้พบเนาะว่าทารกเนี่ยมีการติดซิฟิลิสมากยิ่งขึ้น
ใช่
คราวนี้เองอาการของเขาเป็นยังไงทารกเนี่ยครับ อย่างที่คุณหมอบอกว่า ยี่ ขนาดผู้ใหญ่เนี่ยบางทีมันซ่อนอยู่ไม่ได้เห็น
ครับ
ไม่ได้มีอาการอะไรออกมา ไม่ได้มีตุ่ม ไม่มีผื่นออกมาเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วยิ่งเป็นเด็กเนี่ยนะครับ เขามีอาการอะไรไหมครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้เจาะเลือดตรวจ?
ครับคราวนี้จะมีอาการได้ก็ขึ้นอยู่กับแม่เลยเนาะ
อืม
ครับ
ถ้าแม่เขาติดเชื้อไม่มีอาการแล้วค่าแลบมันสูงเพราะนั้นถ้าเด็กก็มีอาการตั้งแต่หนึ่งมากสุดก็คือเสียชีวิตตั้งแต่ในครรภ์
นั่นคือแท้งไปเลย
อืม
แท้งเลยนะครับหรือคลอดออกมาลักษณะก็จะผิดปกติเลยเช่นตัวเล็กตับม้ามโตนะ
ครับ อืม
โอ้
ครับมีผื่นขึ้นเขาก็จะมีผลว่าในอนาคตเขาอาจจะไม่เหมือนกับเด็กทั่วไป
ครับ อ้อ
แต่ส่วนใหญ่ถ้าปัจจุบันถ้าเขามาฝากครรภ์เร็วเนาะแม่เขาได้รับยาเร็ว เด็กก็คลอดออกมาเขาก็จะอาจจะไม่มีอาการเลย
อ๋อ คุณหมอครับ แสดงว่าที่คุณหมอบอกว่า
ครับ
ตอนที่ตั้งครรภ์ไปฝากครรภ์ แล้วไปตรวจ ถ้าเกิดคุณแม่เขาพบว่าเป็นซิฟิลิส แล้วก็ที่บอกคุณหมอว่าให้ยาเนี่ยนะครับ
ครับ
สาม อาทิตย์เข้ากล้ามเนื้อเนี่ย
ครับ
ยาไม่ได้ส่งผลอะไรกับเด็กใช่ไหมครับ?
ยาไม่ส่งผลยาก็จะเหมือนไปป้องกันลูกด้วยแม่ก็จะได้น้อยลงเชื้อก็จะได้ไปสู่
อ๋อ อ๋อ อา
โลกน้อยลง
ๆๆ
ก็ซอฟต์ลงมากขึ้นถ้าเกิดมีการ
ใช่ครับ
คืออันเนี้ยคุณผู้ชมดูอยู่เนี่ย
ป้องกัน
ก็จะได้สบายใจไปเปราะหนึ่งเลยนะ ถ้าเกิดบางทีเรากังวลนะ
ครับ
ถ้าเกิดไปตรวจตอนตั้งครรภ์แล้วปรากฏว่า
อืม
เฮ้ย คุณแม่เป็นซิฟิลิส แต่ตั้งครรภ์อยู่แล้วนะ
ครับ
ตอนนี้คือท่านสามารถฉีดยาแล้วก็หายได้ แล้วก็เชื้อยังเป็นการป้องกันลูกด้วยว่าเชื้อไม่ไปสู่ลูก
ใช่ครับ
ไม่ได้ว่าฉีดยาช่วงนั้นหลายคนกังวลไง การฉีดยาอะไรช่วง
ครับ
ช่วงตั้งครรภ์เนาะว่าจะส่งผลกระทบต่อเด็กไหม
อ๋อครับ
อันนี้ไม่ต้องกังวลเลย
ไม่ต้องกังวลยาปลอดภัยสำหรับหญิงตั้งครรภ์เอาไว้รักษาซิฟิลิสโดยเฉพาะครับ
ครับ อืม อา
โอ้โฮ อัน
ครับผม
อันนี้ยังคือ อันนี้เขาเรียกว่าป้องกันปลายทาง
ครับ
แต่อย่างน้อยก็คือมีวิธี support ในปัญหาที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ
อีกเรื่องนึงครับคุณหมอ ถ้าเกิดถึงเวลาเสร็จแล้วที่คุณแม่เขามีการติดเชื้อหรือรับการรักษาแล้วจนคลอดออกมา
ครับ
เด็กเองมีโอกาสไหมฮะ ยิ่งมีเปอร์เซ็นต์สูงในตัวเมืองเอง ซึ่งจะมีเปอร์เซ็นต์สูงเห็นหลังไมค์ทีมงานคุณหมอบอกว่า
ครับ
สิบ คนแล้วใช่ไหมฮะ ต่อเดือนหรือต่อวันเนี่ย
ก็จริงๆหมอรักษาอยู่เนาะหมอหมอ โอ พี ดี เนี่ยที่เช็คข้อมูลล่าสุดอย่างห้าปีเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มีเกือบ ห้าร้อยหกร้อย ราย
อืม ๆ
ก็เฉลี่ยอาทิตย์ละคนสองคนที่ว่าแม่เขาเอ่อเคยติดเชื้อเนาะแต่ว่าก็ต้องดูประวัติแม่ถ้าแม่เขาฝากครรภ์ดีได้ยาดีโอกาสที่ลูกเนี่ยจะเอ่อตรวจเลือดผลผิดปกติก็จะน้อยลง
อ่ะ ครับ
อ้อเพราะฉะนั้นเนี่ยการฝาก
ครับ
อืม
ครรภ์ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ใช่ครับ
นะครับ การฝากครรภ์จะมีการตรวจด้วยนะครับว่า มีเชื้อซิหรือไม่อย่างไร เพื่อป้องกันเด็กด้วย
ครับ
และคราวนี้ถ้าเกิดสมมุติว่า เด็กที่เขาเกิดมาตอนแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรวจหาพบเชื้อ
ครับ
ซิฟิลิสได้นะครับ มีโอกาสไหมครับว่า ถ้าเกิดไม่ได้เป็นแต่กำเนิด แต่สักระยะหนึ่งเขาจะมีการติดเชื้อซิฟิลิส
ครับเนื่องจากในประเทศเราการดูแลหญิงตั้งครรภ์ปัจจุบันดีมาก
ครับ
นะครับจริงๆเป็นนโยบายทั้งกระทรวงสาธารณสุขกับองค์การอนามัยโลก
ครับ
ว่าเราจะกำจัดทั้งเชื้อซิฟิลิสกับ เอช ไอ วี
อืม
ทำให้ประเทศเรานะครับหญิงตั้งครรภ์ทุกรายที่คลอดออกมาจะมีการตรวจเนาะก็คือถ้าตรวจสามโรคอย่างที่บอกไป
ครับ
พอตรวจเสร็จปุ๊บเขาเข้าสู่ระบบได้รับยาสามเข็มเด็กทุกรายที่คลอดจากแม่ทุกรายเลยนะครับทั้งหกร้อยคนเนี่ยจะต้องได้รับการตรวจทุกราย
ครับ
ว่าไอ้ตัวผลเลือดเนี่ยเขาผิดปกติเปล่า
อ๋อสแกนอีกครั้งหนึ่ง
สแกนอีกครั้งหนึ่งนะครับบางทีเนื่องจากว่าถ้าเขามีผลเลือดไม่ดีหมอก็จะตามจริงๆทุกเคสจะตามเจาะเลือดสองเดือนสี่เดือนหกเดือนนัดเหมือนรอบวัคซีน
ครับ ครับ
อืม
ว่าเขามีผลเลือดเป็นอย่างไรครับ
มีมีโอกาสไหมฮะที่ตรวจเลือดไปแล้ว
ครับผม
ครับ
ถ้าเกิดค่าผิดปกติจะมีการดูแลเด็กๆเหล่านี้ยังไงครับ
ส่วนใหญ่ถ้าคลอดออกมาแล้วผลเลือดผิดปกติเนาะเด็กดูเหมือนหน้าตาปกติเด็กจะได้รับยาฉีด
อ๋อ
ได้ยาฉีดเลยครับ
อืม
ครับ
เช่นถ้าผลเลือดเยอะมากนะครับอาจจะต้องฉีดสิบวันเด็กนอนโรงพยาบาลสิบวันแต่ถ้าเขา
ครับ อืม
เอ่อผลเลือดลูกน้อยลงก็จะเหลือแค่เข็มเดียวครับ
ครับ
แล้วก็จะติดตามไปจนถึงขวบครึ่ง
อืม อะ
โอ
เพื่อยืนยั
ครับ
้
นเลยครับ
ฟังมาถึงตอนนี้เองเนี่ย ก็คือคุณผู้ชมต้องทำเข้าใจกับโรคซิฟิลิสอย่างหนึ่งนะครับว่า ซิฟิลิสเนี่ยสามารถรักษาหายได้ทั้งในกรณีเด็กทารกเองก็แล้วแต่
ครับ
หรือในผู้ใหญ่ก็แล้วแต่
ครับ ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการตรวจเลือดก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เพื่อที่ว่าจะได้ดูว่าท่านมีเชื้อซิฟิลิสหรือเปล่าเพราะบางทีคุณหมอบอกแล้วว่า
ครับ
พอติดปั๊บเนี่ยไม่ได้ว่าแสดงอาการเลย ไม่ใช่ว่าวันนี้ติดพรุ่งนี้ตุ่มขึ้นเลยไม่ใช่
ใช่ครับ ครับ
มันสามารถแฝงในตัวเราที่แบบไม่ออกอาการเนี่ยได้กี่ปี
นานเลยนะครับ ก็คือถ้าอย่างน้อยก็ หนึ่งถึงสอง ปีขึ้น
อืม
บางรายเนี่ยถ้าเราไม่ได้รับการรักษาไปแสดงตอนเป็นผู้สูงอายุ
อันนี้เขาเรียก
อา
ต้องบอกผู้ผู้สูงอายุเลยนะครับ
อันนี้เขา lifetime ทั้งชีวิต
ทั้งชีวิตนะครับ
ถ้า ถ้าเกิดรักษาก็มีโอกาสที่จะติดซ้ำไหมฮะ
ติดซ้ำได้ครับ
นั่นไง นี่ก็คือต้องไปปรับตั้งแต่พฤติกรรม
ใช่ครับ
อ๋อ ถ้า ถ้าอย่างนี้ ถ้าใน ถ้าจะพูด ถ้าคุณหมอจะสื่อสารถึงพี่น้องประชาชนครับว่าในพฤติกรรมการเขาเรียกว่าใช้ชีวิต
ครับ
เพื่อป้องกันซิฟิลิสคุณหมอจะแนะนำคนในชุมชนเมืองยังไงฮะ
ครับ ครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ก็อันสำคัญที่สุดนะครับ รักเดียวใจเดียวเนาะ
ครับ
ครับ หรือว่าถ้าจะมีเพศสัมพันธ์นะครับ ก็ต้องสวมถุงยางอนามัย เพราะว่าการที่บางทีนะในปัจจุบันเรื่อง
ครับ
เอช ไอ วี อย่างเงี้ยนะครับ รักษาดีขึ้นเนาะ บอกว่าตรวจเลือดไม่เจอแล้วไม่ต้องใส่คอนดอมก็ได้หรือถุงยาง
ครับ อา
จริงๆโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นนะครับ ไม่
ๆ ครับ
อืม
ว่าจะเป็นซิฟิลิส หรืออย่างล่าสุดที่เราได้ยินข่าววันก่อนเนาะ monkeypox ฝีดาษวานร
อาครับ
อาครับผม
ก็มีเสียชีวิต พวกนี้เป็นพฤติกรรมทางนั้นครับ
ครับผม
อันที่สามสุดท้ายก็คือหญิงตั้งครรภ์ทุกรายต้องรีบมาฝากครรภ์
อืม
ครับ
เพราะว่ารู้แต่เนิ่นๆได้ยาครบก็จะป้องกันตัวเขาเองด้วย ป้องกันคู่นอนด้วย แล้วก็ป้องกันเด็กๆด้วยครับ
ครับ
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางการรักษาการป้องกันซิฟิลิสในเด็กเนี่ยก็คือสำคัญตั้งแต่ในตอนที่คุณแม่ต้องมาฝากครรภ์
ใช่ครับ
แล้วก็ได้รับการตรวจตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับก็จะสามารถป้องกันการเกิดซิฟิลิสในเด็กได้นะครับคราวนี้เองอยากฝากอะไรนะครับถึงผู้ปกครองต่างๆที่เขาดูรายการของเราอยู่ขณะนี้อาจจะมีความกังวลนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการติดซิฟิลิสสำหรับเด็กทารกบ้างไหมครับ
ครับ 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 สำหรับคุณแม่นะครับ หรือว่าใครที่ตั้งครรภ์อยู่นะครับ ตอนนี้ควรต้องมาฝากครรภ์
อืมอืม
นะครับอย่าคิดว่า เอ๊ะ บางทีเรามีลูกคนที่สอง สาม สี่แล้วนะครับ
อืมอืมอืม
อา
ไม่ต้องมาฝากแล้ว เอ้ย คลอดสบายดี
พ้นไปแล้ว
พ้นไปแล้วไม่ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเช็ค สาม โรคนะครับก็คือทั้ง
ครับ
เอช ไอ วี ซิฟิลิส แล้วก็ตัวตับอักเสบบีครับ
อืม
อ๋อ
ครับ
ครับผมอ่าและคราวนี้เองเนี่ยในการมาถึงคนทุกคนบ้างนะที่อยู่ใช้ชีวิตกันอยู่เนี่ยนะครับจะแนะนำอย่างไรคะในการตรวจหาเชื้อซิฟิลิสเราควรไปตรวจอย่างไรเป็นประจำทุกปีไหมอะไรอย่างไรบ้าง
ครับ จริงๆแล้ว เอ่อ ถ้าเรามีพฤติกรรมก่อนเนาะ คือถ้าตัวเราจะรู้ตัวเราเองครับถ้าเรามีพฤติกรรมเสี่ยงนะครับ
ครับ
เช่นมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ใช้ถุงยางอนามัยนะหลายคู่นะครับ อันที่หนึ่งก็คือเราอาจจะต้องมาเช็คเนาะ ปัจจุบันกระทรวงสาธารณสุขก็เช็คแล้วนะครับ เอช ไอ วี ฟรี
ครับ
นะครับ แต่ถ้าเราอยากตรวจตัวซิฟิลิสก็ได้ด้วย
อืม
นะครับ
ครับผม
แล้วมี อ่า ใกล้เคียงไหมครับที่คุณหมอจะแนะนำว่านอกจาก เอช ไอ วี ซิฟิลิส มีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นไหมที่จะส่งผลทำให้เรื่องของการวางแผนครอบครัวการใช้ชีวิตที่พังต่อไปในอนาคต
อา
มีเพิ่มไหมฮะ
ครับ จริงๆโรคหลักๆตอนนี้ สาม โรคที่เราตรวจกันอยู่เนาะ ก็อันแรก เอช ไอ วี แน่นอนนะครับ
ครับ
แล้วอันที่สองก็ซิฟิลิสเนาะ อันที่สามก็ตับอักเสบ บี นะครับ อันสุดท้าย อันที่สี่ก็ช่วงนี้กำลังฮิตเลยก็คือฝีดาษวานรนะครับ
สี่
อา
สี่หลัก
โรคหลักๆนะครับ อันอื่นๆก็ป้องกันได้อีกฮะ หนองในแท้ หนองในเทียม พวกนี้ครับหรือว่าเริมพวกนี้
อันนี้ยังยังยังมีอยู่เลยฮะในสังคม
ยังมีครับโดยเฉพาะเด็กวัยรุ่นก็ยังมีนะครับ
อืม
เด็กนักเรียนที่ฟังอยู่หรือผู้ปกครองที่มีลูกหลานที่แบบเด็กโตวัยรุ่นเนาะ
ครับ
ครับ
อาจจะมัธยมประถม พวกหมอก็จะเจอกันเยอะ
อืม
ครับ
ผมผมนึกว่าจะเป็นโรคฮิตตั้งแต่ยุค
ครับผม
เก้าสิบซะอีก
มันกลับมาใหม่
ยังมีอยู่
กลับมาใหม่
นะครับ ใช่ สมัยก่อนมันไม่มีเนาะ พอปัจจุบันยา เอช ไอ วี อะไรดีขึ้น คนบอกว่ามันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งเนาะที่เราเคยได้ยินข่าวว่า เฮ้ย ต่อ เอช ไอ วี รักษาดีมาก ไม่ต้องสวมถุงยางละ
อ๋อ
อืม
ทำให้ตอนนี้
ก็เหมือนกับซิฟิลิสด้วยใช่ไหมครับที่ช่วงหนึ่งเนี่ย
ครับ ใช่
ค ในประเทศไทยเนี่ยหายไปแล้ว เบาบางไปแล้วปรากฏว่าช่วงเนี้ยกลับมามียอดการติดเชื้อซิฟิลิสเนี่ยสูงมากขึ้น
ครับ สูงมากขึ้นทั้งประเทศนะครับ
อืม
ทั้งประเทศ
ข้อมูลปี หกสาม เนี่ย พิษณุโลกเราอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ
โอ้
อืม
อันนี้อันนี้น่าตกใจกว่า
ครับ
ครับผม
อันดับหนึ่งของประเทศ
ใช่ครับ
อันนี้ฮะอยากให้ฟังและสื่อสารถึงท่านผู้ชมนะครับตั้งแต่กลุ่มวัยรุ่นจนถึงกลุ่มวัยฉกรรจ์หรือผู้สูงอายุก็ตามแต่ในพฤติกรรมของการมีเพศสัมพันธ์มันวางใจไม่ได้นะฮะ
ครับ ครับ
สมัยก่อนเราตื่นตระหนกเรื่องของ เอช ไอ วี จนมีการป้องกันร่างกายในขนาดนี้แต่ทุกวันนี้มันมีหลายโรคที่ทำให้เราเสียชีวิตหรือวางแผนครอบครัวหรืออนาคตตัวเองพังได้
อืม
ท้ายที่สุดนี้ครับคุณหมอครับย้ำกับพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มช่วง
ครับ
ครับ
วัยเลยครับไม่เจาะเฉพาะเจาะจงว่าใครละฮะในชุมชนเมืองหรือนอกเมืองก็ตามแต่ถึงโรคภัยที่เขาจะประสบเจออยู่ครับ
ครับ ช่วงนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นเรื่องโรคทางติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ มีทั้ง เอช ไอ วี นะครับ ซิฟิลิส เนาะ ตับอักเสบ บี แล้วก็ฝีดาษวานรนะครับ
ครับ
ก็สำคัญที่สุดก็คืออย่างที่บอกนะครับ ถ้ามีเพศสัมพันธ์ก็ให้สวมถุงยางอนามัยนะครับ หรือว่าถ้ามีอาการผิดปกติอย่างที่บอกไปนะครับ มีผื่นที่อวัยวะเพศนะครับ ผื่นแพ้ผมร่วงนะครับ หรือปวดข้อก็ให้รีบมาตรวจ เพราะรักษาตั้งแต่เนิ่นๆ โอกาสที่จะเกิดโรครุนแรง หรือถ้าหญิงตั้งครรภ์โอกาสสู่ลูกก็จะน้อยลงครับ
อืม
เน้นย้ำว่าคุณเหมือนคุณพิพัฒน์หรือคุณหมอแล้วว่ารักษาได้อย่าคิดไปตื่นตระหนกแพนิคเองนะฮะว่าโอ้ฉันติดเชื้อแล้วแย่แล้วฉันต้องทำยังไง
ครับ
วิ่งมาหาคุณหมอครับเดินมาก็ได้นั่งรถมาก็ได้ท่านมีรักษาหายอนาคตท่านยังสร้างได้ไม่ต้องไปตื่นตระหนกนะครับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ของตนเองนะครับ
ครับ ครับ
ฟังก็อุ่นใจขึ้นมาอีกหน่อยสำหรับหลายคน
อาน่าจะไขข้อข้องใจ ทำให้หลายคนที่รับชมรายการของเราอยู่เนี่ยโล่งใจไปได้นะครับสำคัญที่สุดคือการฝากครรภ์
ครับ
มีกระบวนการรักษา และก็ทำให้ท่านหายได้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอเป็นอย่างมาก
ครับผม ขอบคุณ
ครับ
นะครับ
หมอครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ